สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของอนุทินครับท่านเรื่องของพรรคประชาชนนะเนี่ยรวมถึงเรื่องของสสพรรคส้มอยู่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เคยออกมาอภิปรายนะครับท่านผู้ชมเรื่องของเขากระโดงอะไรประมาณนี้นะเนี่ยมีการโยงผู้มากบารมีนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็น่าจะหมายถึงคุณเนวินครับท่านและครอบครัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยตอนไหนจะเนี่ยเฮ้ยตอนที่นายกอิงยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับท่านผู้ชมประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมาครับท่านเฮ้ยพูดเหมือนกับว่ากระแทกกระถังนะครับท่านผู้ชมตีชิ่งครับท่านชิ่งกันไปชิ่งกันมาอะไรประมาณนี้ซัดว่าพรรคการเมืองบางพรรคนะครับท่านผู้ชมสีนั่นสีนี่ครับท่านมีการอยู่บนเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อซัดรัฐบาลอิงตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าสักพักโดนเนวินฟ้องนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนฟ้องเป็นอย่างไรบ้างจ้าสสพรรคส้มคนนี้ซึ่งตอนนี้พรรคส้ม คนในพรรคนะครับท่านผู้ชมทั้งเจี๊ยบอมรัตน์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยหลายภาคส่วนเฮ้ยออกมาบอกเฮ้ยออกไปซะเสียนะเนี่ยนายคนนี้มันทำให้พรรคเราเสื่อมเสียนะครับท่านผู้ชมมัวหมองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่เคยอภิปรายนะครับท่านผู้ชมเรื่องเขากระโดงครับท่านสำหรับไปสส คนเมื่อวานนี้นี่นะเนี่ยโดนเนวินฟ้องเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโล่ไปขอโทษนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าประมาณหลังจาก มีนาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเมื่อต้นปีอะไรประมาณนี้ขอโทษเนวินหลังจากนั้นแป๊บเดียวนะครับท่านที่โดนคุณเนวินฟ้องเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเมื่อวานเว้ยเฮ้ยตอนประมาณบ่ายสองเขาลุกขึ้นยืนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเรื่องเขากระโดงมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้รัฐบาลเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะครับอะไรประมาณนี้สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้า ถ้าผมเป็นเนวินนะครับท่านผู้ชมไอ้หานี่แม่งเอ้ยติดเบ็ดอีกคนนึงแล้วครับท่านส่งฮอนคูไปหรือเปล่าบอกฮอนคูยังไม่ต้องส่งหมายไปนะครับท่านผู้ชมที่ไอ้ข้อความที่ไอ้ตัวนี้มันเคยขอโทษครับท่านไอ้ตัวนี้มันคือใคร เปิดก่อนนะครับท่านผู้ชม เอ้าเฮ้ยจุลพงษ์เป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยจุลพงษ์อมรวิวัฒน์หรือเปล่าเพื่อไทยอันนั้นไม่ใช่แต่นี่คือจุลพงษ์ครับท่านสสพรรคประชาชนนะเนี่ยหลังจากโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมอภิปรายเรื่องเขากระโดงเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองครับท่านตอน5 โมงเย็นนะเนี่ยหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงพังคาที่กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมีคนปล่อยเอกสารมาครับท่านนายคนนี้นะเนี่ยได้ทำการขอโทษเนวินชิดชอบนะครับท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะเนี่ยที่ผมเข้าใจผิดเรื่องเขากระโดงสาเหตุที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะเนี่ยไอ้คนทางพรรคเนี่ยไอ้พรรคประชาชนนะเนี่ยมันทำเอกสารมาให้ผมด้วยความที่ผมเป็นสสสมัยแรกนั้นผมค่อนข้างที่จะโง่หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเราค่อนข้างที่จะโง่แล้วก็ดักดานเล็กน้อยถึงปานกลางเราหลงเชื่อได้อย่างไรนะเนี่ยว่าเอกสารนั้นเป็นเอกสารเท็จนะครับท่านผู้ชมด้วยความที่เราไม่รู้นะเนี่ยจึงขอโทษคุณเนวินและครอบครัวมาหน้าที่นี้พร้อมกันนี้ผมได้ทำการบริจาคเงิน 10,000 บาทนะเนี่ยเพื่ออะไรจะเพื่อทำให้ชาวบุรีรัมย์สบายใจนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ๊ะโอ้ยชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชมทีนี้แม่มึงเอ้ยคนแห่ถามหานะเนี่ยไอ้เฮียนี่เล่นปลาหีหรือเปล่าเปิดจดหมายครับท่านจุลพงศ์สสพรรคส้มนะเนี่ยขอโทษนายเนวินชิดชอบแล้วก็ตระกูลชิดชอบครับท่านรับอภิปรายเรื่องเขากระโดงเนี่ยเป็นความเท็จนะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นสสสมัยแรกวอนประชาชนเข้าใจนะเนี่ยผมอ่านไปตามโพยที่ทีมงานพรรคส่งมาให้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นความปัดความรับผิดชอบแบบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแบบน่าสมเพชเวทนาอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่าน สสพรรคส้มนี่เขาก็อภิปรายอะไรก็ตามเรื่องตามราวเขาว่าไปนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ล่ะจ๊ะพอตัวเองผิดเว้ยเฮ้ยแม่ไม่ได้เว้ยเฮ้ยคนอื่นทำโพยทำชีตมานะครับท่านผู้ชมกูนี่บริสุทธิ์นะครับท่านใสซื่อแล้วถ้าเกิดสมมติมีเรื่องดีๆล่ะเห็นไหมนั่นเนี่ยผมขอบคุณมากเลยประชาชนเนี่ยเห็นไหมผมทำเพื่อชาวบ้านด้วยใจพอไม่ดีล่ะจ๊ะโทษชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมขอโทษนายเนวินเรียบร้อยครับท่านสสพรรคคนนี้นะเนี่ยทำให้พรรคทั้งพรรค ช็อกหนักนะครับท่านผู้ชมสสพรรคส้มหลังจากขอโทษเนวินอภิปรายเขากระโดงนะครับท่านผู้ชมเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาครับท่านผ่านไปไม่กี่วันนะเนี่ยเนวินฟ้องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขอโทษเนวินไปตั้งแต่มีนาเมษาที่ผ่านมาวันนี้คึกนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ครับท่านเกิดอาการดีดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชม กระสายเส้นครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าลุกขึ้นยืนตอนประมาณบ่ายสองพูดคุยเรื่องเขากระโดงนั่นเนี่ยซัดเกี่ยวกับตีอนุทินกระทบชิ่งเนวินอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเอกสารลับออกมานะครับท่าน เราต้องทำการขอโทษเนวินตามที่แถลงไปแล้วนะเนี่ยเนื่องจากผมเป็นสสสมัยแรกค่อนข้างที่จะโง่ไม่ฉลาดถ้ากูฉลาดกูก็คงโอ้ยไม่ออกมาขอโทษแบบนี้ไอ้ไม่มีทำหนังสือขอโทษไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ้ามาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับท่านป้าเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไปออกรายการถกไม่เถียงนะครับท่านผู้ชมคู่กับคุณทอมเครือโสพลครับท่านมีการฉากกันไปฉากกันมานะเนี่ยเรื่องการที่โหวตอนุทินมาเป็นนายกอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมสักพักเจี๊ยบอมรัตน์ไม่ทนเฮ้ยถ้าเกิดสมมติไอ้นี้กูเคยไปบนบานศาลกล่าวไว้นี่ว่าถ้าเกิดสมมติจุดจุดลาออกไปนะครับท่านผู้ชมหรือว่าหลุดนายกเราจะต้องทำการแก้ผ้านะครับท่านผู้ชมศาลเจ้าก็ซวยไปนะครับท่านผู้ชมที่ต้องโอ้ยรับรู้สิ่งแบบนี้ครับท่านหลังจากนั้นเกิดอะไรต่อจ้าหลังจากนั้นเจี๊ยบอมรัตน์ออกมาเดือดเว้ยเฮ้ยเดือดมากไล่มันไปซะเสียเอาให้มันออกจากพรรคไปควายไม่ใช่ไม่มี เมื่อกี้ผมเติมให้นะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยไอ้อะไรวะชื่ออะไรเมื่อกี้นะเนี่ยเจี๊ยบอมรัตน์มาแล้วครับท่านเดือดใส่นายจุลพงษ์นะเนี่ยโอ้ยมือถือสากปากถือศีลนะครับท่านผู้ชมลาออกซัดมึงลาออกไปซะเหตุสร้างความอับอายขายขี้หน้าให้กับพรรคเรานักหนาเลยคือพรรคประชาชนเจี๊ยบอมทัตเอ้ยไม่ใช่เจี๊ยบอมทัตเจี๊ยบอมรัตน์ไม่ทนอีกต่อไปครับท่านโพเดือดนะเนี่ยไล่จุลพงษ์ครับท่านไอคนที่ขอโทษเนวินแล้วก็มาอภิปรายเรื่องเขากระโดงอีกรอบนึงแล้วโดนเขาแฉว่ามึงทำจดหมายขอโทษนะเนี่ยลาออกไปนะเนี่ยเหตุสร้างความอับอายขายขี้หน้าให้กับพรรคประชาชนเราเป็นอย่างยิ่งชี้แอบทำหนังสือขออภัยเนวินโดยไม่บอกชาวบ้านสักคำนะเนี่ยไม่บอกคนในพรรคเราเลยทำหนังสือขอโทษขออภัยนายเนวินแล้วนะเนี่ยปมซักฟอกเขากระโดงขอโทษแบบเงียบๆไม่บอกกล่าวใครทั้งสิ้นพรรคไม่รู้ว่าตัวมันเนี่ยถูกฟ้องหมิ่นประมาทโยนความผิดให้ทีมงานทำข้อมูลแบบนี้มันชั่วมากไม่ใช่แต่ก็ยังกล้าอภิปรายซ้ำด้วยข้อมูลเดิมให้ถูกฉีกหน้ากลางสภานะครับท่านผู้ชมเมื่อวานหวังจะได้แจ้งเกิดครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโดนไม่รู้ว่าทนายเนวินหรือเปล่านะเนี่ยคุมกำเนิดไม่ได้เกิดพังคาบ้านกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่ใช่คาบ้านหรือว่าสภานะครับท่านสำหรับนายคนนี้ก็เป็นที่อับปีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน นี่แล้วก็ทนายเฮ้ยข่าวดีไว้เฮ้ยจุลพงศ์มีอะไรจ๊ะทนายเตรียมฟ้องมึงแล้วเนี่ยทนายเนวินซัดไอตัวนี้ไม่สำนึกเตรียมฟ้องใหม่ครับท่านเนี่ยเปิดจดหมายจุลพงศ์พรรคส้มขอโทษเนวินตระกูลชิดชอบแล้วก็ขอโทษไปแล้ว เป็นอย่างไรต่อจ๊ะ เรื่องนี้ถูกใจเนวินนะครับท่านผู้ชมไม่ถูกใจอะไรก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับท่านสำหรับผมเนี่ยแต่เรื่องนี้เราจะเนี่ยถูกใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมมันต้องเจอแบบนี้สิเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติไม่ออกมาขอโทษจะไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชมอันนี้ไปด่าเขาไว้แล้วไปซัดเขาไว้แล้วแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะเนี่ยเดือนมีนาที่ผ่านมาไอ้สสมันก็มีเอกสิทธิ์คุ้มครองหรือเปล่าวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเนี่ยมีพรรคการเมืองมากบารมีอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อยู่ที่เขาอะไรว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมพอสักพักโดนฟ้องเราก็ไปขอโทษแบบเงียบๆไม่ต้องบอกคนในพรรคสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ๊ะผ่านมาจนถึงเดือนกันยานะเนี่ยเฮ้ยเดือน3ถึงเดือน9แล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยกูก็ต้องเท่สิวะตอนนี้เราก็ต้องมีบทมีซีนนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อเอาบทเก่ามาเล่าใหม่ครับท่านตอนประมาณบ่าย 2ของเมื่อวานสักพักผ่านไปไม่ทันชั่วโมงครึ่ง 2-3 ชั่วโมง5 โมงกว่าส่งฮอนคูไปนะครับท่านผู้ชมฮอนคูนี่ก็มาพร้อมเอกสารขอโทษนายเนวินชิดชอบและครอบครัวนะเนี่ย ปมเขากระโดงเท็จไปแล้วครับท่านที่พูดไปนะเนี่ย แล้วก็เกิดอะไรต่อหลังจากนั้นจ๊ะ หลังจากนั้นก็เดือดกันทั้งพรรคนะครับท่านผู้ชมอย่างที่แถลงไขไปแล้วตอนนี้มึงงานเข้าทนายเนวินชิดชอบครับท่านอัดยับนะเนี่ยนายจุลพงษ์พรรคส้มคนนี้มันช่างไร้สามัญสำนึกเสียนี่อะไรไร้สำนึกไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมแบบนี้ต้องเจอดียังไงฟ้องใหม่เอาเลยเว้ยเฮ้ย ทนายเนวินเดือดชี้จุลพงษ์เนี่ยพรรคส้มไอ้จุลพงษ์อยู่เกตขาดความจริงใจนะเนี่ยไร้สำนึกโดยสิ้นดีกันเลยทีเดียวอาจจะต้องดำเนินคดีใหม่เอาให้เข็ดหลาบลากเข้าคุกเอาให้เข็ดหลาบลากเข้าคุกยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วจะทำอย่างไรต่อไปจ๊ะเฮ้ยทีนี้ก็เหนื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเห็นแล้วท้อแท้ครับท่านสักพักละจ๊ะกูท้อแท้เลยนะครับท่านผู้ชมโดยตอนแรกนะเนี่ยผมนึกว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับท่าน อยู่ๆก็เหมือนกับว่าอภิปรายเมื่อวานนี้แล้วยังไงต่อจ๊ะพอสักพักก็ลุกขึ้นขอโทษนะครับท่านผู้ชมที่ไหนได้มันเคยอภิปรายนะเนี่ยอภิปราย น่าจะเป็นภูมิใจไทยนั่นแหละสมัยอิงยังเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเพื่อโยนอิงนะเนี่ยโวยเฮ้ยทำไมตั้งรัฐมนตรีมหาดไทยแบบนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็โดนเนวินฟ้องแล้วก็ขอโทษเนวินแล้วก็มาเล่นใหม่นะครับท่านผู้ชมดับคาที่เลยครับท่านดับคาที่คนเดียวไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเทพนมดวงจำปาสุริยาหีบศพสัมผัสใหม่แห่งการนอนรอท่านอยู่นะเนี่ยโอ้ยบริการหลังการขายแสนดีนะเนี่ยหลับตื่นแล้วก็หลับแล้วตื่นก็มีบริการยินดีคืนเงินแต่ว่ามันจะพาคนอื่นซวยไปด้วยนะเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างจ้าช็อกกันทั้งพรรคนะครับท่านผู้ชมทีนี้ประชากรบางส่วนแห่ตั้งคำถามเฮ้ยมันจะมีเรื่องไหนจริงบ้างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังไงต่อจ้าเนี่ยที่พูดมานะเนี่ยมันมีเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริงหัวกันมาบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับท่านจบนะครับท่านผู้ชม แต่กูไม่ขอจบคนเดียวโอ้ยลากพรรคพวกไปด้วยนะครับท่านเสียหายกันเลยอย่างเสียหายอย่างใหญ่หลวงกันเลยทีเดียวครับท่าน แล้วก็เป็นอย่างไรต่อทีนี้ก็มีปัญหาคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมเรื่องของชัยชนกชิดชอบครับท่านหลังจากที่ตอนนี้มีดราม่าชัยชนกชิดชอบลูกเนวินเป็นรัฐมนตรีแล้วบอกมีคนติดต่อมาหาผมไม่ใช่โดยตรงเสนอมอบเงินให้40 ล้านเพื่อไม่ให้เปิดเรื่องแล้วก็จับเรื่องคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และเว็บไซต์ตอนนี้เริ่มซวยแล้วหรือเปล่า ซวยแล้วหรือเปล่ายังไงจ๊ะเนี่ย เพราะว่า ทนายอั๋นบุรีรัมย์เริ่มออกมาเล่นแล้วนะครับท่านผู้ชมชัยชนกครับท่านอยู่ๆนั่นเนี่ยลุกขึ้นยืนลุกขึ้นนั่งเป็นรัฐมนตรีดีนะครับท่านผู้ชมคุยโวคุยโตโอ้อวดหรือเปล่าไม่อ่านแน่ใจกลางสภาเนี่ยมันมีคนมาเสนอเงินให้ผมนะเนี่ยเดือนละ40 ล้านนะแล้วยังไงต่อวะเพื่อแลกกับการไม่เปิดโปงแก๊งสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์อะไรประมาณนี้อย่าเปิดโปงได้หรือไม่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยทนายอั๋นบุรีรัมย์ออกมาบอกเว้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วมึงแบบนี้ความผิดถือว่าสำเร็จแล้วเฮ้ยตอนแรกผมก็งงสำเร็จแล้วยังไงวะเนี่ยมันก็ออกมาบอกไม่ใช่เหรอวะออกมาบอกว่าอะไรจ๊ะมีคนมาเสนออะไรประมาณนี้ทนายอั๋นก็บอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ถามทำไมไม่ได้จ๊ะเนี่ยทนายอั๋นมันต้องไปแจ้งความหรือแจ้งปปชนะครับท่านผู้ชมแล้วยิ่งอย่างนี้นะเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยถ้าเกิดสมมติเรื่องที่ไม่มีการพูดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบางส่วนก็ตีความนะเนี่ย แบบนี้แสดงว่ามีคนอื่นรู้ข้อมูลนี้ก่อนหรือไม่อันนี้เลยต้องออกมาดักทางนะครับท่านผู้ชมจะเป็นอย่างไรต่อไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆโอ้ย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ครับท่าน add ไลน์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170 กรัม150 บาทครับท่าน ทุเรียนทอดก็มีนะครับท่านผู้ชม100 กรัม150 บาทลูกพรุนมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ครับท่านมันจะเด้งไปที่ลิงก์ไลน์หรือว่า add ไลน์ Nut View Shop ในแอปพลิเคชันไลน์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ตั้งแต่ ช่วงสายๆหรือเปล่าวะยันเมื่อประมาณ6 โมงกว่านะครับท่านผู้ชมไอ้ไลน์ที่สั่งของนั้นเนี่ยร่วมกันทั้งประเทศกันเลยทีเดียวนะครับท่านเห็นหนังสือออกเห็นเขาออกข่าวอ๋อนึกว่าเป็นบ้านเราคนเดียวเกิดอะไรขึ้นต่อทีนี้เฮ้ยทีนี้มันก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นชายนิรนามหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย สั่งกล้วยไปห่อหนึ่งครับท่าน กล้วยอบธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยจะหาว่าผมจะโกงค่ากล้วยนะครับท่านผู้ชม150 บาทอะไรประมาณนี้กูก็โอ้ยหนักใจกับไอ้นี่เหลือเกินกันเลยทีเดียวก็บอกให้มันติดต่อมาด่วนนะครับท่านผู้ชมจะต้องโอนเงินคืนมันอย่างเร็วไวครับท่านก็ไม่รู้ว่ากูจะโกงไปเพื่อไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย150 บาท ส่วนอันนี้แหละจ๊ะ เริ่มเครียดนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เลยต้องกินไปก่อน1 เม็ดครับท่านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะเนี่ยช่วยทำให้ท่านนั้นปลอดโปร่งนะครับท่านผู้ชมช่วยในการนอนหลับให้ท่านหลับนั้นแล้วก็หลับได้เต็มที่ยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์ดิฟครับท่าน ของแล้วดีใช้แล้วดีเลยเสนอมาให้ลองเขาเอามาให้ผมลองนะครับท่านผู้ชมสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ครับท่านไลน์ขอบคุณมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับท่านแบบหยดก็ดีนะครับท่านผู้ชมเพราะผมชอบสุดแล้วแบบหยดเป็น CBD ก็ขอบคุณมาณที่นี้อีกรอบหนึ่งครับท่าน เมื่อกี้แม่ เดือดเดือดเดือดเรื่องอะไรวะเจอฉาบนะครับท่านผู้ชมฉาว่าอะไรวะเนี่ยฉาว่าโกงค่ากล้วยหรือเปล่านะเนี่ยทำไมมึงเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้โอ้ย150 บาทไม่โกงนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ทำ YouTube คนติดตาม 540,000 กูไม่โกงมึงหรอกไอ้กล้วยห่อเดียวเนี่ยไอ้ ต้องขอเฮ้ย ต้องขอซัดมันผ่านหน้าจอหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไอ้นี่ก็แม่งบ้าๆบอๆคอแตกก็ช่างกับแม่งไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยจบไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของพรรคส้ม พรรคส้มยังไม่จบแต่ตัวเมื่อกี้ครับจบแบบดินกบหน้ากันเลยทีเดียวแต่มันจะจบนะเนี่ยมันจะลากคนอื่นซวยไปด้วยหรือเปล่าเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเอ้าแล้วถ้าเกิดคนอื่นๆนะเนี่ยพูดแบบนี้มันมีดีลลับหรือเปล่าทำไมพูดแบบนี้เหมือนกับไปเตรียมเนวินใช่ไหมเตรียมอนุทินหรือไม่ขออภิปรายหน่อยนะครับอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเอ้ยทนายเขาออกมาเปิดเผยนะเนี่ยเอ้าขอโทษเนวินไปแล้วนี่หว่าวันนี้มึงมาอภิปรายอีกแล้วไร้สำนึกสิ้นดีจ่อฟ้องดำเนินคดีอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เลยพาคนอื่นเสียไปด้วยนะครับท่านบางคนเขาก็จ้องจะมองให้มันเสียอยู่แล้วไงเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะไอตัวนี้ก็มาพอดีเลยนะเนี่ยก็แม่งโยงกันทั้งพรรคกันเลยครับท่าน ก็ข้ามผ่านไปนะเนี่ยเอ้าเรื่องนี้ก็แนะนำป้าเจี๊ยบแนะนำอะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเดี๋ยวแกชอบทำอะไรแปลกๆนะครับท่านผู้ชมหรือเป็นเครื่องจักรสังหารนะครับท่านผู้ชมเครื่องด่าหน้านิ่งครับท่านด่าหน้านิ่งยังไงวะด่าแบบไม่ไหวติงนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ไม่อาจลิเทียมได้เลยครับท่านสำหรับตัวผมก็ข้ามผ่านเรื่องนี้ไปก่อนนะเนี่ยโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยทองคำพุ่งกระฉูดครับท่านนักลงทุนผวาชัดดาวอ๋อเรื่องของอเมริกาครับท่าน รูปพรรณใกล้แตะ 60,000 บาทเมื่อเช้าทองคำแท่งนะครับท่านผู้ชมขึ้นไป 59,000 300 400นะครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าแล้วก็ลงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ประมาณ 58,000 กว่าครับท่านตอนนี้ได้แต่นั่งดูนะครับท่านผู้ชมมีเงินนับเป็นน้องครับท่านมีทองนับเป็นพี่ใครมีหนี้ก็มีไปก่อนตอนนี้ครับท่านตอนนี้ก็ออกมากันอย่างขวักไขว่นะครับท่านผู้ชม โอ้ เอยชัยชนกมันจะซวยอะไรเปล่าวะ เตรียมดำเนินการเตรียมดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมแต่มาเรื่องเขาคนนี้ดีกว่าครับท่านเขาคนนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เขาที่ว่ากระโดงแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นสนธิลิ้มทองกุลครับท่านสนธิลิ้มทองกุลออกมานะครับท่านผู้ชมเปิดศึกครับท่านกับใครวะต้อยสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่สนธิยาสวัสดีนะครับท่านอันนี้คือสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลประกาศนะครับท่านผู้ชมเปิดศึกไว้เฮ้ยไอ้พวกที่เป็นกองหนุนนะเนี่ยใส่หัวออกมาได้เลยใส่ม้าออกมานะเนี่ยยังไงต่อจ้าเดี๋ยวแกจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับท่านผู้ชมสนธิลิ้มทองกุลเดือดเหลือเกินไม่รู้ปมนี้หรือเปล่ามันมีคนบางคนนั่นเนี่ยติ่งลุงตู่ครับท่านติ่งประยุทธ์นั่นเนี่ยมาบอกว่าผมอะไรแล้ววะล้มล้างประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสนธิบอกกูก็งงเกิดมาเพิ่งเคยเจอเขามีแต่ล้มล้างอีกแบบนึงไอ้นี่มาล้มล้างประยุทธ์ประยุทธ์เป็นใครวะสักพักเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าไอ้ต้อยถามใครไว้ต้อยแกเรียกสนธิยานนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาครับท่านแค่เอามาเสนอนะเนี่ย ไอ้ต้อยมึงออกมานะเดี๋ยวกูจะซัดมึงอะไรประมาณนี้วันศุกร์นี้ไว้ให้พี่น้องประชาชนเข้ามาดูกันเดี๋ยวผมจะเปิดโปงแบบที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน คุณจะอยู่ทีมใครอะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็ต้องอยู่ทีมไหนไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่สนธิลิ้มทองกุลครับท่านออกมาบอกเนี่ยมันมีคนออกมาบอกไว้ให้ว่าสมัยยิ่งลักษณ์มีการแอบเปิดบ่อนนะครับท่านผู้ชมสนธิแล้วก็ปานเทพครับท่านไปเช็คโอเค Google มาแล้วนะเนี่ย Google Map บอกไม่มีบ่อนตอนสมัยยิ่งลักษณ์ยังอยู่เรื่องนี้มันมีสมัยจุดๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็โอ้มันเป็นศึกที่น่าลุ้นอย่างมากกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างมองเถงจะเป็นอย่างไรก็ ดีใจนะครับท่านผู้ชมผลโพลครับท่าน วันแรกขึ้นยังไงต่อจ้าวันที่2ลงนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้นักข่าวก็ไปถามเท้งยอมรับครับท่าน คะแนนนิยมลงดิ่งอะไรวะบางส่วนก็หันไป ขึ้นในภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมเท้งเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเท้งยอมรับนะครับท่านผู้ชมแม้เราจะล่วงไปหน่อยนึงแล้วก็ฝากเพื่อไทยแนะนำทบทวนตัวเองอะไรประมาณนี้ แม่นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกมันก็มาซัดเพื่อไทยต่อนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะอีทำผือดีครับท่านเขาคนนี้ยังไม่แผ่วนะครับท่านผู้ชมใครเหรอจ๊ะไอ้รักชนกครับท่านรักชนกนะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยไอ้ไม่เจอกันตั้งนานแล้วเนี่ยสบายดีหรือเปล่าเฮ้ยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะเมื่อวานไอ้เดือดนะครับท่านผู้ชมลุกขึ้นยืนลุกขึ้นนั่งครับท่านเราเลือกรัฐบาลนี้มาเราโหวตรัฐบาลอนุทินมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะมาให้อะไรวะให้ตั้งรัฐมนตรีเฮงซวยบางคนนะครับท่านผู้ชมมันจะมีอยู่2คนแบบนี้ตั้งได้อย่างไรโอ้ยอันนี้ไอ้ก็น่าจะรู้เรื่องก่อนเปล่าว่า สุชาติชมกลิ่นครับท่านเมินไอ้รักชนกพาดพิงนั้นเนี่ยมั่นใจไร้แผลไว้เฮ้ยไล่ให้ไปถามหน่วยงานตรวจสอบย้ำฟ้องป้องกันสิทธิ์ออกก็ฟ้องกันอยู่แต่ไอ้รักชนกออกมาเดือดนะเนี่ยเราโหวตรัฐบาลอนุทินไปนะเนี่ยให้ไปตั้งรัฐบาลไว้เฮ้ยไม่ใช่ให้มาตั้งรัฐมนตรีเฮงซวยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวมันก็เข้าตัวอีกแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้เงียบๆไปก่อนตอนนี้อยู่แบบไหมสิริกัญญาเนี่ยพี่เขาอยู่เงียบๆอยู่ตอนนี้ออกมาทีเดียวเนี่ยโดนด่าเละเหมือนกันเนี่ยไหมสิริกัญญารัชนกเดือดไม่ทนครับท่านรักชนกเดี๋ยวกูอ่านชื่อผิดอีกจี้อนุทินตีนุชสางสี่ปมฉาวประกันสังคม เดือดไม่ได้ตั้งอนุทินมาโอ้ใช้คำว่าตั้งเลยเว้ยเดือดไม่ได้ตั้งอนุทินมาเพื่อที่จะให้ตั้งรัฐมนตรีเฮงซวยแบบนี้จี้อนุทินตีนุชสางปมเดือดโอ้ยว่ากันไป ความสำคัญมันก็เปลี่ยนได้เสมอนะครับท่านผู้ชมก่อนจะโหวตครับท่านกับหลังจะโหวตก่อนจะโหวตละจ๊ะโอ้ยจงถูกต้องครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายแล้วพอหลังโหวตละจ๊ะเอ้ยเอาหินเคลี้ยงใส่ยังไม่หันมาเลยนะครับท่านผู้ชมความสำคัญมันกลับกันครับท่านตอนนี้ก็เป็นความฝันนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมมองว่าเป็นความฝันใฝ่ครับท่านที่ไขว่คว้าไว้ได้เพียงในสายลมเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเอาว่าสมมุติถ้าเกิดแก้ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดมันได้ไม่ดีทีนี้ก็ชิบหายอยู่ยาวเลยนะครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติทำประชามตินะเนี่ยตอนแรกไว้เฮ้ยแล้วเกิดแม่งไม่ผ่านละจ๊ะเพราะตอนนี้มีประเด็นถกเถียงกันนะเนี่ยประชามติเนี่ยมาทำให้คนสับสนนะครับท่านผู้ชมไอ้4ใบ5ใบอะไรประมาณนี้ ก็เห็นหน้าบวรศักดิ์อุวรรณโณผมก็จะพอจะรู้แล้วละว่าอะไรจะเกิดไม่เกิดนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เขากลับมาอีกครั้งครับท่านเขาคนนี้คือชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมกลับมาทำไมจ๊ะกลับมาเดือดนะเนี่ยชูวิทย์แรงมากครับท่านวิจารณ์โหยหนักนะเนี่ยดิวปีศาจไว้ให้พรรคส้มหนุนน้ำเงินฝ่ายค้านค้ำเป็นรัฐบาลแลกกับอะไรนะครับท่านผู้ชมโพสต์แรงพรรคส้มดิวรับปีศาจ เด็กรุ่นใหม่หน้าไหว้หลังหลอกแซงเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเดือดมากนะครับท่าน และเป็นภาพธนาธรทำไมจ๊ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่หรือเปล่าบอกไม่ใช่สวัสดีเนวินอนุทินนะครับท่านผู้ชม ด่วนแล้วเว้ยเฮ้ยด่วนเปล่าวะมันเขียนว่าด่วนเอาด่วนไว้ก่อนแล้วกันด่วนชูวิทย์เดือดแฉพรรคส้มดิวลับดิวปีศาจหน้าไหว้หลังหลอกหลอกประชาชนแต่ไปดันก้นพรรคน้ำเงินโอ้โห แม่เอาภาพขึ้นไม่ทันนะครับท่านผู้ชมมันมีปัญหาทางระบบตอนนี้โทรศัพท์มือถือมันก็ ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องหาเวลาไปซื้อใหม่ก่อนทำไมต้องซื้อใหม่วะมันต้องลองนะครับท่านผู้ชมผมจะสั่งใน Shopee ใน Lazada นี่แหละแต่ต้องไปตามห้างสรรพสินค้าก่อนไปทำไมจ๊ะไปรูดนะครับท่านว่ารุ่นที่เล็งจะซื้อเนี่ยมันใช้ได้ไหมถามมึงซื้อ iPhone หรือเปล่าวะบอกอย่าดีกว่า 4-5 หมื่นนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่มีปัญญาขนาดนั้นแต่มีปัญญาแน่ๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไอ้ที่ซื้อกล้วยไปนะเนี่ย150 บาทต้องติดต่อกลับมาหน่อยนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องโอนเงินคืนไปนะครับท่านผู้ชมทบต้นทบดอกครับท่านอีแม่งเอ้ย150มาหาว่าผมโกงค่ากล้วยแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรวะเนี่ยฉะนั้นสสรัฐบาลไม่ใช่สสรัฐบาลทั้งหลายแหละส่งกล้วยมาทางนี้เพื่ออะไรเจ้าเนี่ยเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ขายให้นะครับท่านผู้ชมส่วนในตัวเมื่อกี้มึงรีบเอาเลขบัญชีมาให้อย่างเร็วไวกันเลยทีเดียว150 บาทค่ากล้วยนะครับท่านผู้ชมมันบอกว่าผมโกงค่ากล้วยครับท่าน ก็ไม่รู้จะทำผืนนะครับท่านผู้ชมคนติดตาม 540,000ครับท่านดูเดือนละนี่6-7 ล้านนะครับท่านผู้ชมไม่โกงแค่กล้วยมึงหรอกครับท่านแต่ที่แน่ๆท่านทั้งหลายสนใจก็ add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดิฟสแกนลิงก์ไลน์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์เวียนว่ายวกวนจนเหมือนเดิมครับท่านตอนนี้ จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม จบแปลกๆวะ